ให้ดูความต่างนะครับของหัวตัว 36 กับหัวของตัว 24 นะครับ หลายคนอยากจะเอาหัวของ 24 เนี่ยไปแปลงหน้าจีก้าให้หล่อเหมือนกับตัว 36 นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ หัวทั้ง 2 ตัวเนี่ยเขาจะมีขนาดที่เท่ากันนะครับ แต่ว่าความสูงเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ สังเกตที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหม นะครับ อันนี้เป็นแก้ม อันนี้เป็นกันชนล่างนะครับ อันนี้ถ้าเป็นหัว 36 เนี่ย ตระกูลของ FXZ GXZ FYH นะครับ เขาจะมีคออยู่ตรงนี้เห็นปะนี่น่าจะประมาณ 2-3 นิ้วได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหัวของ 24 นะครับ เขาจะไม่มีคอตรงนี้นะครับ พอไม่มีคอปั๊บเนี่ย ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแก้มนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นกันชนล่างเลยนะครับ ส่วนพวกฝาหน้านะครับ ฝาหน้ากับแก้มเนี่ยใช้ด้วยกันได้นะครับ ความแตกต่างของความสูงตรงนี้นะครับ จะส่งผลกับลักษณะของการใส่เจ้าตัวหน้าจีก้านะครับ ถ้าเป็นหัวของ 24 เนี่ย ถ้าในกรณีที่บางอู่ไม่เคยทำนะครับ ลักษณะของการแปลงหน้าเนี่ยคอมันจะดูสั้นๆหน่อยนะครับ อาจจะต้องใช้วิธีโหลดกันชนล่างนะครับ ลงนะครับ เพื่อที่จะให้รถเนี่ยมันดูได้สัดส่วนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่หลายๆคนนะครับ พยายามให้อู่ที่ไม่เคยทำทำให้เนี่ย บางทีเนี่ยมันอาจจะออกมาไม่สวยอย่างที่เราต้องการเหมือนกับตัวหัว 36 นะครับ